แสนห้าสิบพันบ่
แม่น
โอ้บ่แม่นแสนห้าพันกีบปั้นเดียวละสิบพันอือขี่กระบอง
อ่า
แต่อ่อยไฟ
ใต้ก็ได้
โดยโดยโดย
ตะกี้นั่นผู้สาวผู้บ่าวล่มกันกันยอดได้ยอดกระบองนี่แต่ว่า
รุ่นเจ้าบ่รุ่นเจ้าเหรอวะรุ่นเจ้าทันบ่
แม่นแหละมีแต่กระบองนี่แหละ
โอ้อันนี้ของลาวเขาบ่มาจากเวียดนามโอ้เป็นยังแถมบ่บ่
งาม
<laughs> ก็จะว่าแถมให้สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนยังอยู่ที่เทศบาลเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวเบิ่งตลาดแลงเมืองสองคอนเนาะตลาดอ่าในเมืองสองคอนจะมีอยู่สองตลาดใหญ่เนาะแต่คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องไปเลาะตลาดคูนมีไซเนาะอยู่ทางพุ่นแหละอยู่ทางเหนือของเมืองเนาะตลาดคูนมีไซก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่เนาะบ่าวสอนเคยพาพี่น้องมาเลาะเทื่อนึงเนาะไปเบิ่งอีกว่าจะมีอาหารการกินมีหยังขายแน่ในระยะนี้บรรยากาศอยู่ที่เมืองสองคอนมื้อนี้อากาศ อากาศดีพี่น้องเอ้ยบ่มีฝนมีแดดเนาะบ่ร้อนบ่หนาวอากาศอบอุ่นดีโอเคเนาะพี่น้องเราไปพบกันอยู่ที่ตลาดคูนมีไซตลาดคูนมีไซพี่น้องติดแคมทางใหญ่เนาะเส้นทางเลขที่ยี่สิบสามไทยอ่ะเข้าไปชมเบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะตลาดสดมันอยู่ทางด้านหลังทางหน้าจะเป็นร้านขายมือถือร้านขายเสื้อผ้าร้านขายเสื้อขายเกิบตลาดสดหรือว่าตลาดขายอาหารเนาะจะอยู่ทางด้านหลังพี่น้องยอดวายกบหน้าบ่เอื้อตัวใหญ่ขนาดเนาะกบหน้าเอี่ยมอ่าเดี๋ยววายเขาปลูกเอาบ่คืองามเถอะวะปลูกเอาบ่โอ้โอ้เป็นวายป่าเนาะเออพองามขนาดเลยโหสามแขนปลาโถมีแต่กบ สิ้นยังฮะปลาบ่
ปลาตอง
โอ้ปลาตอง ลอกเอาแต่ซีนมันเนาะ
เราเอาแต่สิมันมาละ
อืมครับครับครับ ปลาตองโอ้ยพี่พี่เพิ่นลอกอยู่พี่ เพิ่นลอกอยู่พี่นี่ ขายแล้วไหนตัวลอกฮะ
หลอกโลหนึ่งแสนหา
แสนห้าสิบพันบ่
แม่น
โอ้บ่แม่นแสนห้าพันกีบ
ซีนสดๆโล
โอ้เพิ่นลอกให้เรียบร้อย
เรียบร้อย
อืม ขายเป็นโลเนาะ
แม่น
ขายย่อยก็ขายบ่
ได้
ขายย่อยกับขาย
ปั่นละสิบพัน
อ๋อ
ตามปั่นเจ้าหา
โอ้ขายปั้นละสิบพัน
ก็ได้
ครับครับครับ ปั้นเดียวละสิบพัน
หกปั่นหาสิบ
อืม
ตักให้เรียบร้อย
โดยโดย โอ้เอียนเอียนน้อย <laughs> มักลิ้นไม้ปลา
โคปลาดุก โคเท่านั้นโลหะ
โอ้ปลาคอน้อยนะ พอดีแจ้วใช่ไหม พอดีแจ้วเลย
โลหะสิบพันส่วนโลกก็หา
ตลาดแรงคูนมีไส้เนาะ โอ้ปลาปลาแห้ง ปลาข้าวบ่
เออหอยหนึ่งสามสิบ
อืม ปลาข้าว
สามสิบ
ซอกหนึ่งสามสิบพัน โอ้ แต่บ่แพงปานใด
สองหอยเอาหาสิบก็ได้หอยเช่าหาก็ได้เอาไหม้
โอ โดยโดยโดย ปลาทู
จะเป็นเจ้าของบ่
อ่าก็มากล้วยนะ มากล้วยน้ำนะงามขนาดนะ วีเท่าไหร่
สิบห้าพันกีบ
วีสิบห้าพันป้า
อืมตัวนี้สิบพันกีบ
ตัวนี้ละสิบพันเนาะ
อืมตัวนี้สิบพัน
อืมตัวขี้ร้ายละสิบพัน
งามคือกันหักเป็นวีน้อย
<laughs> โอ้ยฮาวาหยอกซื่อ
เออนี่อ้าวงามๆเลย
อืม โอ้งามแล้วนี่
งาม
ตัวขี้ร้ายละสิบพันตัวงามละสิบห้า
เออ
<laughs> ห้าวีนึง โอ้งามอีหลี
อืมงาม
โอ้ขี่กระบองวะนี่
แม่น
ปลาโท่นี่
ตู้สอง
ขี่กระบอง เอาไว้ออยไฟบ่เอาไว้ใต้บ่
อ่อยไผ่
อ๋อขี่กระบอง
ใต้ก็ได้
โดยโดยโดย
ตะกี้นั่นผู้สาวผู้บ่าวล่มกันกันยอดได้ยอดกระบองนี่แต่ว่า
รุ่นเจ้าบ่รุ่นเจ้าเหรอวะรุ่นเจ้าทันบ่
แม่นแหละไม่ติดกระบองนี่แหละ
โอ้ขี่กระบอง
ใต้ก็ได้
โดยโดยโดย
ตะกี้นั่นผู้สาวผู้บ่าวล่มกันกันยอดได้ยอดกระบองนี่แต่ว่า
รุ่นเจ้าบ่รุ่นเจ้าเหรอวะรุ่นเจ้าทันบ่
แม่นแหละไม่ติดกระบองนี่แหละ
โอ้
บัดนี้คนจะเขี่ยเพิ่นเอามือที่ไปเขี่ยลง
อืม
เขี่ยไปดู
<laughs> โอ้
ผู้บ่าวเพิ่นก็เอามือและเขี่ยกระบองเออแล้วเตือกระบองขี้ตกจะได้ประจกมือ
โอ้
มาได้อันตื่นเช้ามาดังดำ
โอ้
เออแน่บางดังพอดำแล้วบัดนี้ดังมาเป็นสีได้เป็นสีควันกระบอง
ดำน้ำควันมันเนาะโดยโดยโดย
กันว่าต้องไก่กระบอกเนาะ
เอา
เออ
เหียมัน
เออบุเคียละพันก็บ่ให้ทุ่งแล้วคนเนี้ยมันใหม่แล้วมันสมอนลง
อืม
เคียเออ
รุ่นเฮาเนี่ยบ่ทันแล้ว
แนมเบิ่งหน้ากันผัดก็อันเด้สีควันกระบองในเรื่องดำบนนี้
โอ้
ไปยังคบไปยังกับ
แต่รุ่นแม่ละทันเนาะอ่า
ยังกบตะกี้กับกระบอง
โอ้
เดี๋ยวนี้นั่นไข่โค้มใส่มันก็ยังกบดีอันนี้เยื่องอันนี้ก็ยังบ่ได้กบได้
แม่น
เออคุบได้เซยได้เป็น
อืม
มันมันไปไกลกว่ากระบอกมันไปบ่ไกลแล้วมันคุบได้
ผง
โดยโดยโดย
คุบกบคุบเขียด
โอ้คักละคักละ
เดี๋ยวมัน
เลาะ
ไปไกลแล้วมันเห็นคนยาก
จังหวะก็เลยว่าทะลุกันคนเมืองนอกก็จะมาเลยถามว่าอีหยังอันนี้อันนี้ห่อสมบ้านเฮา
<laughs> หอส้ม
ห่อสมบ้านเฮาก็เลยว่าเพิ่นก็หัวแหละว่าทะลุกันเพิ่นเด้
โดยโดยโดย เห็นเขาเห็นแต่อยู่สวรรค์นั่นแหละบ่อนอื่นบ่มีละ
เออ
มาแต่ผู้ได้บ้านธาตุ
ธาตุโพนโอ้
ธาตุอีห้างเลย
อ๋อ
อันนี้นะ
ธาตุอีห้าง
ทางเฮาไปเฮาก็บ่มีเนาะ
มาแต่ธาตุอีหัง โดยโดยโดยไปก่อนฟ้าโรกตานะสีมือแฮนด์เมดตามะพร้าวห้านี่ธุรกิจการเกษตรเนาะมีมะกะถินมะถั่วผักหอม
กินหมักถั่ว
พอได้ขายอยู่บ่ล่ะ
แม่น
พอได้ขายอยู่เนาะอืมมาจากบ้านใด
บ้านปากซอง
มาจากบ้านปากซองในในเมืองนี่เนาะอืมโดยมีฮอดน้องไม้ไร่นะคักคักธุรกิจมักแตงฮะนี่มักแตงมักถั่วคือกันเนาะผักขะแยงอยากเงียบเหงาจังเนาะตลาดนี่เนาะตลาดนั่นคนหลายบ่แม่บ่ค่อยได้ลงเนาะอ๋อโดยอืมข้าวเม่าบ่เนี่ยโอ้ข้าวเม่านี่ข้าวเม่างามขนาดข้าวเม่าข้าวเม่ามะพร้าวน้อย ร้านขายหมากไม้นะ หมากพีลา
มาพี่ก่อนมาท่านมีเงินมา
หมากพีลาหมากลำไยโลเท่าไหร่หมากลำไย
โลสี่สิบพัน
โลสี่สิบพัน ซีมก็ได้บ่
สลนสี่
ตัวโลละซีมได้ ซีมเบิ่งดูเป็นจั่งใดหมากลำไยปากซองอ่ะ หวานอยู่บ่ อืมแซ่บแซ่บ ลำไยลาวเขาบ่
ใหญ่ไทย
อืมมาจากฝั่งไทย แซ่บแซ่บขอบใจเด้อ ยาลาโลเท่าไหร่
โลสามสิบห้า
โลสามสิบห้า ข่อยบ่ซื้อหลายสิซื้อหน่วยเดียวนี่ หน่วยเดียวก็ขายบ่ อืมอ่ะหน่วยหนึ่ง
ประมาณสิบพัน
ประมาณสิบพัน
สิบพันเลย
สิบพันอีหลีบ่ มาสิบพัน ใส่ถุงนี่ก็ได้นี่ พีลาอันนี้ของลาวเขาบ่ มาจากเวียดนามโอ้ เป็นยังแถมบ่
หน่วยก็
บ่
งาม
<laughs> ก็เลยว่าแถมให้ นะ โอ้มีทั้งมาจากเวียดมาทางไทย
นี่แต่ของบ้านเฮามังกร
โอ้ มังกรเป็นหมากไม้ของลาวเฮาเนาะ กายนั่นแหละมามาในต่างประเทศหมด องุ่นก็มาในต่างประเทศเนาะ ประเทศใด จีนบ่
ที่จะซื้อมาอย่างเดียว
<laughs> บ่ฮู้ บ่อยู่น่าจะมาแต่ต่างประเทศเบิ่งนี่คันบ่มาแต่ต่างประเทศก็มาแต่จำปาสัก จำปาสักมีได้เขาปลูกได้ ทางปากซองฮะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเลย
มังกรแล้วของบ้านเฮา
อืม โอเคโอเค อืมอันนี้แม่เพิ่นขายผักเนาะ ส้มยังให้แม่
เออสมมูนะ
ส้มหมู ห่อเท่าไหร่
หาพันกีบ
ห่อห้าพัน ส้มหมูดำหมูขาว อ่ะสิบห่อหนึ่ง
เออต้องย่างนี่แหละคันบ่ทำกับข้าว
อืมทั้งสองอย่าง ห่อห้าพัน
สองห่อโลด
อ่ะห่อหนึ่งไปซิมเบิ่ง
ซิมันก็ติดใจได้นี่
โอ้ยเจ้าเฮ็ดเองบ่
บ่
อ๋อครับเขามา
ติดใจเลยกันสั่งมาขาย
โดยโดยโดย หมากทั่ว หมากทั่วให้เนาะ มัดห้ามันกี่อยู่นี่โอ้พอดีตะได้สองตำได้นี่
สามบาทสิบ
อืม
หาพัน
ตำได้สองเทื่อ
สิบพันได้สามบาท
<laughs> โดยโดยโดย หน่อไม้ส้มหอยจูบ อันเท่าไหร่หน่อไม้ส้มฮะ
หาพัน
ห้าพัน เฮ็ดเองบ่
แม่นเฮ็ดเอง
โอ้ หน่อไม้หยัง
ฮะ
หน่อไม้หยัง
หน่อไม้ไผ่ป่า
หน่อไม้ไผ่ป่า อันห้าพัน เซลมาเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดหยังวะ
เป็นได้หลายตัวนี้
เฮ็ด เอามาเฮ็ดแจ่วนะ
เอาปุกหนึ่งบ่
เอาอันหนึง มาลองเบิ่ง หน่อไม้ปากซองสิเป็นแนวใด
แซ่บอยู่
เจ้าอยู่บ้านใด
อยู่บ้านโนนชมพู
โอ้โนนชมพู ตลาดละหาน้ำก็ไปบ่ บ่ได้ไปบ่
บ่บ่ได้ไป มันไกล
ประมาณจักลักนี่ ฮอดบ่ซาว
แต่บ้านเฮานะ
แต่แต่นี่ไปเนี่ย
แต่ปากซองไปนะหาน้ำกับแวนเก่าลักผู้บ่
โอ้ธรรมดา
ประมาณสิบห้าลักนี่แหละ
ธรรมดาธรรมดาสำนัก อาหารการกินก็บ่อึดบ่ยากเนาะ อยู่ที่ตลาดแลงคูนมีไช เมืองปากซอง
เมาบ่
โอ้ข้าวเม่านี่
เมามาเลย
มาแต่ลาวเขาบ่ของลาวเขาบ่
อืม เมาหน้าเขานี่แหละ
อืมถุงเท่าไหร่แม่
อืมล่ำ หกสิบโลละร้อย
ถุงหกสิบโอ้โห
เป็นบาทร้อยหนึ่ง
หกสิบพัน ขนมดิกล่องเท่าไหร่ฮะ
สิบพันกีบ
กล่องสิบพัน ขนมดิสัง
เฮ้ ดูนะ
เค้ก เค้กวะ
โดยเฮ้
สิบพันกีบ มาซิมอันหนึ่ง
เอาบ่ลูก
บ่ได้บูดที่
บ่แล้ว
<laughs>
เลือกก็โลดมักตัวใดงามๆเลือกเอา
อ่ะ
ตัวนี้บ่มักตัวนี้บ่
มักตัวนั้นแหละรสหยังอ่ะ
อืม อืม
รสหยัง
นี่ผมเบิ่ง
รสรสวิสัง
รสหวาน
รสบ่ใครจะก็มากวิสังรสวิสัง
เออ
พูดแต่รสหวาน
เออเออทานนู่น
โดยโดยโดยอ่ะเป็นยัง
แม่ก็บ่จัก
ไผเฮ็ดซะ
ลูกลูกสาวหลานสาวเขาเฮียนมาจากกรุงเทพเขามาตั้ง้ห้านอยู่เฮือน
โอ้ลูกสาวเฮ็ด โอ โดยโดยโดย
ลงทุน
เจ้าไม่ได้ขายซื่อเนาะ
ขายแรก
อืม
ส่งสาขาหลาย
โอ้โดยโดย
ไปทำงานกรุงเทพเฮียน วีซ่ามาแล้วมาเห็นอยู่บ้านเฮา
โอ้
มาซื้อเตาอบเตายังเห็นเอง
เขาเจ้าไปทำงานอยู่พุ่น
สิบเตาปี
อืม
ก็เป็นแล้วก็มาเห็นลงทุนอยู่บ้าน
ได้อาชีพเรามาเฮ็ดอยู่บ้านเนาะ
ได้เงินดี ได้เงินดอกซ่านได้รถหัวล่างได้ขนม้
โอ คักละคักละ
แต่แม่ขายลูกอืมแม่
คักละแม่เขาเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดหมดบ่นี่
อืม
ปลาโต
เล่าอันนี้เห็นนี่บักซองโชคไส้
ข้าวจี้เนาะ
เขาจะค่อยเขาไปกรุงเทพเดี๋ยวทำงานน่ะขนมทำงานนั่นทำงานนี่เนาะ
อืม
มีซาชีกับมาบ้าน
ข้าวโคบก็แม่น
มีแม่มาจากสวรรค์
โอ้ ข้าวโพดมาจากสวรรค์แต่พวกข้าวจี้ข้าวนมอะไรแม่นหมดเนาะ
เออสวรรค์เห็ดเอง อืมเอามาจากสวรรค์ลูก
อืม
คนลาวเขาเห็ดเมิดคนลาวเห็ดลูกอืมเขาไปทำงานกรุงเทพ
บัณฑิตข้าวนมปังไส้เผือกโอ้
อืม อืมเดือดใส่ข้าวที่กันกี่
ครับครับครับ
ข้าวบาท
เอานี่ไปเสียมมึงก่อน
เออบ่เป็นหยัง
<laughs> มื้อหน้าจะมาซื้อน้ำใหม่
โดยโดยคนลาวเฮา
โดยโดย ขายผู้ขายซีเซียเที่ยวมากฮะเนี่ยมากๆก็มีเนาะว้าวเป็นธงเป็นธง <laughs> คักอีหลีอ๋อนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดแรงเมืองสองคอนเนาะตัวตลาดคูนมีไส้ยังอีกตลาดหนึ่งพี่น้องเลยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มาฮอนี้มาสอนสิขอปิดคลิปไปส่ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี